เปาโล มัลดินี่ เผย ทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานเคยพยายามดึงลิโอเนล เมสซี่มาร่วมทัพ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ เปาโล มัลดินี่อดีตผู้อำนวยการของเอซีมิลานยอดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเผยว่าทัพปีศาจแดงดำทีมเอซีมิลานเคยพยายามดึงตัวลิโอเนล เมสซี่ยอดแข้งแห่งยุคชาวอาร์เจนไตน์มาร่วมทัพในตอนที่ลิโอเนล เมสซี่หมดสัญญากับทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ลิโอเนล เมสซี่ได้เลือกย้ายไปค้าแข้งที่ฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมแห่งเมืองน้ำหอมโดยเป็นที่รู้กันว่าลิโอเนล เมสซี่ย้ายไปเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะลุยศึกฟุตบอลโลกโดยการย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นก็เพื่อให้ตัวเองได้ลงเล่นในระดับสูงอยู่เสมอและเพื่อเป็นการรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองเพราะในบรรดา 5 ลีกหลักของยุโรปลีกเอิงเป็นลีกที่มีการแข่งขันที่น้อยกว่าลีกอื่นๆก่อนที่สุดท้ายเขาจะคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติบ้านเกิดของเขาและได้ย้ายไปค้าแข้งกับอินเตอร์ไมอามี่ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในเวลาต่อมาโดยเปาโล มัลดินี่ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าตอนนั้นเราทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะพยายามพาลีโอเนล เมสซี่มาร่วมทีมกับเราให้ได้แต่สุดท้ายความต้องการของเราก็ไม่เกิดขึ้นแต่เราก็เข้าใจดีเพราะลีโอเนล เมสซี่เป็นนักเตะระดับโลกเขาเป็นที่จับตามองของทุกคนทุกสโมสรต้องการเขาเหมือนกันกับเราที่พยายามดึงเขาเข้ามาสู่ทีมแต่มันน่าเสียดายมากๆที่เราไม่ได้ร่วมงานกันเปาโล มัลดินี่ตำนานเอซีมิลานกล่าวใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ